สีสันวันนะ ลักษณะความแปรสภาพต่างๆความสุขความทุกข์พิจารณาไปนั้นมันก็เป็นเรื่องของปัญญา มันจะกระจายไปอันนี้หนึ่งทำให้สงบสองทำให้รู้แจ้งสิ่งนี้แล้วค่อยปล่อยวางไปโดยลำดับหนักมีปัญญาเป็นเรื่องที่จะปล่อยวาง
แล้วอย่างวิธีอานาปานสติ
ก็เหมือนกันอานาปานสติ
บอกว่า เวลาทำไปแล้วจะมีแสงสว่างเกิดขึ้นนี่จะต้องเป็นอย่างนี้ทุกคนนะคะ
ก็ไม่ทุกคน แต่เป็นอยู่ภายในใจนี้เป็นได้ด้วยกัน คำว่าสว่างภายในจิตใจนี้ไม่ได้สว่างเหมือน ไฟสว่างนะ สว่างแบบใจสว่าง อย่างนี้เป็นได้ แต่ที่สว่างออกไปข้างนอกไปทางโน้นไปนี้นั้น เป็นได้เป็นบางรายแต่จำนวนน้อยมากที่จะเป็นอย่างนั้นได้ เคยพิจารณาแล้วเหรอเคยภาวนาอย่างนี้แล้วเหรอ แล้วเป็นยังไงผลเป็นยังไง
บางทีมันก็นิ่งไปแต่ส่วนมากมันไม่นิ่ง มันนิ่งไปเฉยๆ
นิ่งก็ยังดีนิ่งก็ดี นิ่งนั่นแหละเป็นบาทฐานที่จะให้ความรู้นี้กระจายออกไปสู่ธรรมทั้งหลายให้รู้แจ้ง
เราเคยนิ่งแล้วก็นึกไม่ออกว่านิ่งแล้วจะทำยังไงต่อไป
ในขณะที่นิ่งนั้นเราไม่ต้องไปเนิกให้นิ่งปล่อยให้นิ่ง
ถ้ามันก็นิ่งเฉยๆอยู่
ให้นิ่งให้รู้อยู่นั้นไม่ต้องคิดนุ่นยุ่งนี้ นี่เรียกว่าความสงบ
อ๋อมันนิ่งก็ให้ทราบว่านิ่งเท่านั้นเอง
พอจิตเคลื่อน ความสงบก็นิ่ง ออกจากนั้นเราจะพิจารณาให้แยกแยกไปนี่เป็นการทำงานของทางด้านปัญญาก็พิจารณาได้ที่เทศวันนี้เข้าใจหรือเปล่าล่ะ ฮะเทศวันนี้เข้าใจไหมล่ะ
เข้าใจบ้างค่ะ
บ้างก็ยังดี มันต้องบ้างให้ก่อนแหละใครก็บ้างก่อนแหละ ต่อไปค่อยมากมากกันเองที่แรกก็ต้องมีบ้างบ้างด้วยกันแหละ ขอให้มีบ้างเถอะ ไม่เข้าใจเลยแหม บ้างไม่ติดเลยที่แย่ เราไม่เคยเห็นใจสงบ ฝึกภาวนาแต่ชอบภาวนานะ นี่หมายถึงขั้นเริ่มเราเริ่มภาวนา อ่านในธรรมท่านว่าภาวนาอย่างนั้นอย่างนั้น เดินตรงนั้นเดินจงกรมที่นั่นนี่นั่งสมาธิที่นี่ ตรงนั้นสำเร็จ มรรคผลนิพพานอยู่ที่นั่นที่นี่ อ่านธรรมดานะเรียกอ่านธรรมดานะไม่ได้คิดคาดอะไรมากนะ
ค่ะ
พอถึง ในตลาดนาถ้าว่า มันเกิดคึกคักขึ้นมาในใจ มันว่าตรงไหนมันสะดุดใจมันสะดุดใจเอ๊ะชอบคนชอบคน ความสนใจภาวนาครับเอาละทีนี้ไม่มีครูก็ตาม ได้พุทโธ ภาวนา ที่เราไม่เคยได้อะไรเราก็ไม่คาดไม่หมายว่าพุทโธพุทโธเขาก็จิตรู้อยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธ พอพุทโธพุทโธนี่ปรากฏว่ากระแสของจิต ที่มันสร้างไปที่ต่างๆมันตะล่อมเข้ามาตะล่อมเข้ามาเหมือนเรา ตากแหไว้แล้วเราจับจอมแหดึง ตีนแหมันก็เข้ามาเข้ามา ความที่จิตมันตะล่อมเข้ามาตะล่อมเข้ามาเลยเป็นจุดสนใจอีกจุดหนึ่งมันเลยเพิ่มความจดจ่อเข้าไป พุทโธพุทโธด้วยปรากฏว่ามันรวมเข้ารวมเข้า ปึ๊ก พอเข้ามาถึงตัวจิต อาการของจิตมันเข้ามานี้หมดแล้ว พอเข้าถึงนั้นกึกหยุดนิ่ง แล้วไม่เพียงนิ่งเฉยๆที่มันเป็นเรื่องอัศจรรย์ขาดหมด สิ่งที่เคยติดเคยต่อกับเรื่องอะไรแล้วขาดไม่หมดในขณะนั้น แล้วเรื่องเหลืออยู่อันเดียวเหลืออยู่อันเดียวนี่ไม่ใช่เหลืออันเดียวธรรมดาเหลือ ของอัศจรรย์อยู่เลยที่นี่เอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้ มันตื่นเต้นไม่เคยเห็น ความตื่นเต้นเลยเป็นข้าศึกแล้วไปทำลายอันนี้ถึง ทำลาย อันที่อยู่อันเดียวเนี่ย ขาดเข้ามาหมดแล้วมาอยู่อันเดียวแล้วอันนี้เป็นว่าเป็นอัศจรรย์แล้วที่มันเลยตื่นเต้นพอตื่นเต้นเลยไปกวนนี้เลยสร้างมาอีกโอ้โหเสียดาย วันหลังก็ฟาดกันใหญ่ไป2 ชั่วโมงไม่ได้เรื่องโอ้โหแล้ว ก่อนไม่ได้เรื่องอะไรภาวนามีแต่จะเอาให้เป็นอย่างวานี้จะเอาให้เป็นวานี้ลืมงานของเจ้าของพุทโธเลยไม่ได้เรื่องมีแต่จะเอานั่นท่าเดียวไม่ได้เรื่อง วันไหนขยับวันไหนขยับไม่ได้เรื่องจนกระทั่งมันจางไปชักขี้เกียจทีนะถ้าคงจะเป็นอย่างนั้นนะ ทำไงจะเอาเท่าไหร่มันก็ไม่ได้จะเอาเท่าไหร่ก็ไม่ได้เลยชักขี้เกียจที่มันก็ปล่อยอารมณ์นั่นน่ะอารมณ์ที่ว่าจะเอาให้ได้ปล่อยนี่ภาวนาอยู่พอเราเหมือนกับว่าเราเผลอกับสิ่งที่เราเคยยึดนั่นนะมันก็รวมอีกพอรวมอีกเอาอีกมันก็ขยับนั่นอีกแล้วไม่ได้เรื่องอีกอยู่นะ เนอะจับคน นี้เราทำตามภาษีภาษาของเรานะ สำคัญเลยมันชอบนะนิสัยชอบ หัวนี่เรียนจะพูดถึงเรื่องนี่ขายความชั่วของอาจารย์นะ ไปเรียนหนังสือนี่ใครมาตำหนิกรรมฐานได้หรือใส่เปี้ยงเลยต่อสู้กันเลยทีนะโหอย่างหัวขาดไม่ถอยเลย เราก็เป็นนักเรียนเหมือนกันนั่นก็เป็นนักเรียน ทีนี้นักเรียนแต่นักเรียนก็สู้กันได้ใช่ไหมถ้าเป็นกรรมฐานก็จะเป็นคนละฝักละฝ่ายเหมือนก็จะเป็นข้าศึกกันนี่ไม่เป็นเหมือนกับควายคอกเดียวกันชนกันเป็นอะไรไปวะ ถ้าว่าตำหนิกรรมฐานไม่ได้ถ้าตำหนิไม่มีเหตุผล คือเรารักกรรมฐาน เรียนหนังสืออยู่ก็ทำไม่ถอยนะไม่ให้ใครรู้นะ เวลาจะทำเข้าห้อง เงียบเหมือนนอนไม่นอนภาวนา นี่แหละเรื่อง เบื้องต้นมันก็เป็นอย่างนั้นน่ะ ต่อไปมันก็ค่อยสืบต่อไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยที่มันเคยได้เป็นนักเป็นตอนหรือนานๆจะได้ทีหนึ่งต่อไปมันก็ได้ไปเรื่อยๆต่อไปก็เกี่ยวเนื่องกันไปเลยเรื่อยนี่เพราะการบำรุงเสมอเสมอเสมอมันค่อยเจริญขึ้นมันขึ้นไปเจริญขึ้นไปเรื่อย เมื่อคุณค่าแห่งการบำรุงรักษาใจนี้สำคัญมาก นะใครท่านผู้ใดมีข้อข้องใจอะไรก็พูดได้ มีแต่ปากคนเดียวพูดคนเดียวหูทั้งร้อยร้อยพันพันหู นี่เราเปิดโอกาสให้อ้าวใครจะพูดจะถามอะไรก็ถามได้ถ้าควรตอบได้ตอบให้ทันที สงสัยอะไรจะที่พูดเรื่องภาวนาเข้าใจหรือยัง ยังหนุ่มน้อยก็เหมือนกันนะให้เอาธรรมไปปฏิบัตินะ ธรรมไม่ได้ล้าสมัยอยู่กับเด็กก็สวยงามน่าดูอยู่กับผู้ใหญ่ก็น่าดูธรรมไม่เคยล้าสมัยกับวัยใดๆทั้งนั้น ทางเราปฏิบัติเวลานี้โลกกำลังยุ่งเพราะ เหินห่างจากธรรม มันยุ่งมากเข้าไปโดยลำดับพูดกันไม่รู้เรื่องนะ ถ้าต่างคนต่างมุ่งต่อหลักความจริงเอาหลักความจริงเป็นแกนของใจแล้วพูดกันรู้เรื่องง่ายๆคนเรา ทะเลาะกันหาประโยชน์อะไร ความจริงมีอยู่กล้ากันหาความจริงแล้วกันแล้วมายอมกันเท่านั้นเอง อันนี้ข้าก็จะเอานั่นก็จะเอาก็จะเอามีแต่จะเอาท่าเดียว ทะเลาะกันคนเราแล้วฆ่ากันฆ่ากันมันดีเมื่อไหร่ ฆ่าเขาให้ตายว่าเราจะดีมันก็ไม่ดีคนนั้นฆ่าคนทั้งคนมันดีที่ไหนนั่น อะไรมันก็ไม่เลยหลักธรรมเพราะหลักธรรมเป็นหลักที่ถูกต้อง ดีงามมาแต่ไหนแต่ไรลบไม่สูญ จะเอาอะไรมาลบก็ไม่สูญ ไม่งั้นเป็นธรรมขึ้นมาไม่ได้สอนโลกไม่ได้ถ้าเป็นสิ่งที่ลบศูนย์น่ะ คือความจริงทนต่อการพิสูจน์ทุกอย่าง ศาสนาพระพุทธเจ้าก็ลึกลับอยู่ที่เราไม่ได้พิสูจน์เท่านั้นเอง ถ้าลงได้พิสูจน์เหมือนสิ่งทั้งหลายแล้วจะเปิดเผยขึ้นมาตามหลักความจริงทั้งนั้นตามความสามารถของผู้พิสูจน์ได้ อย่างคำว่าอรหัตละหันนี่ก็เหมือนกัน พวกเราเหมือนก็จะสูดเอื้อมกันเท่ากันแล้วเพราะว่าอรหันต์แล้วสลบไปเลย สลบอะไรสลบลงหมอนนี่ที่ครอบครอบ เป็นอย่างนั้นนะที่ คึกคักกับความชั่วเพราะว่าอรหันต์เหมือนกับวางยาสลบคราวตายเราวาสนาน้อยเรานี่เป็นผู้หญิง เรานี่อายุแก่เรานี่ งานมาก คนไหนที่ในโลกนี้ไม่มีงานแม้แต่สัตว์เดรัจฉานเขายังมีงานไม่คิดบ้างเลย เพราะว่าอรหันต์มาทับเท่านั้นแล้วตายไปเลยตายทั้งเป็นครอบครอบอ่อนไปหมดมือเท้า ทั้งที่อรหันต์เป็นความวิเศษเพราะกิเลสมันลากกับว่ามันไม่วิเศษเข้าใจไหมล่ะนั่น พูดอย่างนี้จะไม่เข้าใจสิ่งที่มันพาลากมันพาให้อ่อนคืออะไรคือกลมายาของกิเลสพาให้รู้มันเสียถ้ายังไม่รู้ เรียนกลมายากิเลสรู้เท่าไหร่แล้วมันจะต้องรู้กลของมันทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่างไปเลยเอาที่นี่ฟาดมันจากหัวใจของเราจนหมดไม่มีกิเลสตัวใดเหลือแล้วมันอยู่กับหัวใจใดทำไมจะไม่รู้กิเลสประเภทเดียวกัน เรียนให้สูงกว่ามันแล้วรู้ทั้งนั้นมันจะแสดงออกมาจากสัตว์ก็รู้ สิ่งนี้มันเคยอยู่ในหัวใจเราแล้ว เมื่อมันอยู่ไม่ได้มันไปอยู่ที่ไหนมันก็รู้หมด นั่นแหละธรรมพระเจ้าสูงขนาดไหน จึงเหนือโลกได้ ถ้าหากว่าเราต่ำกว่ามันมันก็ต้องสูงกว่าเราอยู่นั่นแหละ เพราะฉะนั้นจึงว่าฟิกเข้าไปฟิกเข้าไปแล้วทันเข้าไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย แก้ไปเรื่อยแก้ไปเรื่อย พอกิเลสมันหมดไปจากหัวใจเท่านั้นแล้วไม่มีอะไรกวน อะไรจะมากวนมีกิเลสอย่างเดียวเท่านั้นแน่ พูดมันพูดได้เต็มปากเลยมีหมายถึงท่านผู้รู้นะพวกเราโง่ก็อยู่ตามโง่ไปซะก่อนเป็นไรล่ะนะ ว่าไงหลวงตาบัวก็โม้ไปงั้นแหละ โม้ไปงั้นเขาเสกสรรว่าเป็นอาจารย์ก็โม้จะลืมตัวไปแล้วก็ไม่รู้นะเดี๋ยวนี้นะ แต่หมอนไม่ลืมนะอย่าว่าลืมนะลืมเนี่ยก็ช่างแต่หมอนไม่ยอมลืมนะ อันนี้มัน มาแต่เก่าแต่แก่นี่ที่ว่าไงลืมมันได้ไง ไม่จริงเนี่ย อุปนิสัยมีด้วยกันทุกคนอย่าว่าเพศบวชจะเป็นผู้มีนิสัยนะ โดยถ่ายเดียวไม่ผิดโดยถ่ายเดียวนั้นผิดถ้าเป็นอย่างนั้น มีด้วยกันทั้งนั้นหัวใจนั้นน่ะ มากี่กับกี่กันที่เป็นดวงใจมาแล้วนี้เคยสั่งสมมาอะไรคุณงามความดีเป็นแต่เพียงว่ายังไม่ได้ออกตลาด ให้เจ้าของได้เห็นได้ชมเท่านั้นอยู่เวลานี้อยู่ใน เซฟ มันยังไม่เปิดเผยเพราะฉะนั้นค่อยเปิดออกเปิดออกเปิดออกแล้วขนก็ไปเรื่อยๆขนก็ไปเรื่อยเดี๋ยวเทปมันก็เปิดขึ้นมาเท่านั้นแหละเซฟน่ะเปิดขึ้นมาโอ้โหนี่เหรอนั่น กิเลสบางๆมันปิดไว้กับสมบัติเต็ม ตู้เต็มหีบมันก็ไม่เห็น เอากระดาษบางๆไปปิดไว้เท่านั้นน่ะเต็มนี่มันก็ไม่เห็นนั่นพอเปิดนี่ออกปั๊บเห็นเลยนี่เราเปิดนี่ออกให้มันเห็น มีอะไรล่ะถามไปแล้วท่านี้ก็ไปเรื่อยหรืออะไรพอถามคู่เดียวท่านี้ไปอีกแล้วอะไรใครจะพูดกันด้วยปุ๊บปั๊บปั๊บไปอีกแล้ว เปิดโอกาสให้อีก
ท่านแค่ผู้หญิงจะขึ้นไปเป็นพระอรหันต์ได้
นะ ผู้หญิงผู้ชายมันขึ้นไม่ได้แหละใจต่างหากขึ้น ผู้หญิงมีใจผู้ชายมีใจแล้วขึ้นได้ทั้งนั้นขอให้กิเลสสิ้นไปด้วยความเพียรเราเถอะให้มีความเพียรนะเป็นหลักตั้งความเพียรนี่แหละเป็นกุญแจ เปิดตู้มรรคผลนิพพาน เอาตรงนี้นะเข้าใจไหมเราอย่าว่าเทศมาเปิดถ้าเทศมาเปิดแล้วติดเทศไปไม่รอดนะ คำว่าเพศพระเราก็เราเป็นพระใครก็นับถือนอนกินก็ได้นั่งกินก็ได้นอนใจอันนี้ตัวขี้เกียจใหญ่ตัวนี้ตัวกิเลสตู้กิเลสอยู่ในนั้นแหละเข้าใจไหมเราอยากเข้าใจว่าพระนี่ดีนะ แม้แต่หลวงตาบัวคุยโว้โว้โว้อยู่นี่ก็ไม่เห็นดีอะไร ถ้าหลวงตาบัวขี้เกียจสักอย่างเดียว ไม่เป็นท่าเลิกกินแล้วขยันยิ่งกว่าลิงใช่ไม่ได้อย่างนั้น การประกอบความเพียรมันเร็วที่มันคล่องตัวสติปัญญาให้คล่องตัวนั่นแหละกิเลสจะกลัว มีปัญหาเหรอที่ว่าผู้หญิงสำเร็จรายได้ไหมหรือไม่ได้
บางทีก็ได้ยิน คนพูดเหมือนกันว่า
คนพูด
ผู้หญิง
คนเป็นคนประเภทใดวะ หรือคนประเภทอย่างเราพูดก็ได้นี่ มันหลายประเภทคนนั่นเขาพูดก็ได้เราพูดก็ได้ เขาพูดของเขาเกิดทีหลังหูเราจะไปเชื่อง่ายสิ หูเกิดแล้วเขาจะเกิดทีหลังนี่วะ
ก็สงสัย
อาจไปเชื่อเขาแล้ว
ก็เรียนถามท่าน
เสียเที่ยวไหมล่ะมาเยี่ยมหลวงพ่อวัดป่าบ้านตาดวันนี้เสียเที่ยวไหมล่ะ
ไม่เสียครับ
ดูหนังดูที่พระเต็ม เกือบ30มาจากภาคใดต่อภาคใด เต็มไปหมดนี่ทุกภาคแหละเป็นที่นี่ เรารับไว้ทุกภาค เพราะเราเห็นคุณค่าของภาคนั้นๆ พระส่วนมากเวลาท่านทำประโยชน์ได้พอสมควรนะท่านก็กลับไปทำประโยชน์ในภาคของท่านเราคิดอย่างนั้น ถึงรับไว้ ภาคละมากละน้อยตามภาคใหญ่ภาคเล็ก ภาคใหญ่ก็รับมากภาคน้อยก็รับน้อย มีทุกภาค ทุกข์ก็ทนเอา นี่ก็ไม่ประชุมมานานแล้วล่ะตอนนี้ไม่ค่อยสบายทางธาตุทางขันธ์แล้วกิจการงานก็ยุ่งนั่นยุ่งนี่ ตั้งออกพรรษามาแล้วนี่ไม่ค่อยได้เทศบ่อยๆเหมือน เวลาทั่วไปที่เคยเทศมาปีนี้รู้สึกว่าปล่อยมากการประชุมพระ ปีนี้แหละปีที่ปล่อยมากกว่าทุกปี ทุกปีแม้หน้าแล้งก็ยังต้องอบรมอยู่เสมอปีนี้ปล่อยมานานพอสมควรให้เอาเทปไปฟังกันเถอะเขาก็บอกงั้น แล้วเหนื่อย เพราะธาตุขันธ์มันลดลงทุกวันทุกวันกำลังวังชา ให้พระเอาเทปเพราะเทปมีอยู่เยอะนี่ฟัง เราก็พลอยสบายไปด้วยเช่นอย่างพวกญาติโยมที่มาจากทางใกล้ทางไกลทางในครัวก็เหมือนกันให้เอาเทปไปฟังแทน เดี๋ยวนี้ปล่อยไปบ้างแล้วเพราะสุขภาพเราเหมือนแต่ก่อนแหละ ก่อนใครมาก็เราก็เข้าไปให้การอบรมนั้นในครัว เดี๋ยวนี้มันก็ เป็นหลักธรรมชาติเหมือนกันคืออันนี้ไม่อำนวยที่อย่างเดียวมันก็ไปไม่ได้ นี่ก็จะกลับกรุงเทพอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
ครับ ไปค้างที่ตัวจังหวัดครับ
จังหวัดนี้เหรอ
ครับ
พระกรรมฐานก็รู้สึกมีอยู่ทางนี้มากพอสมควร ดูว่าจะมากกว่าภาคอื่นๆภาคอีสานกรรมฐาน ต้องการ